คือเราติดตั้งไทยชนะวันนี้ผมได้ข้อมูลมาครับว่า ระบบของไทยชนะไม่ได้พูดนานแล้วนะครับไทยชนะเนี่ยติดตั้งไปทั้งหมด 388,997 แห่ง ผมได้ข้อมูลมาจากทาง GISTDA นะครับ อ๋อต้องขอประทานโทษชื่อเต็มเขา ไม่ได้บอกผมมา <laughs> แต่เอาเป็นว่าหน่วยงาน GISTDA นี่เขามีดาวเทียมมีอะไรทั้งหลายเนี่ยให้ภาพมาอย่างดีทีเดียวครับแล้วก็เอามาวิเคราะห์ให้ผมนะครับ เขาบอกว่าต้องเอามาชมหน่อยนึงนะครับว่าเจ้าของกิจการกิจกรรมทั้งหลายทั้งประเทศเนี่ยตอนนี้ได้ point ในการประเมินจากประชาชนถึง 4.93 คะแนนเต็ม 5 นะครับต้องขอชื่นชมทุกท่านเลยนะครับมาดูในรายละเอียดนะครับว่าเป็นยังไงบ้างอันนี้ภาพรวมของทั้งประเทศอันดับหนึ่งจะอยู่ที่นครปฐมนะครับได้คะแนนมานะครับ เขาบอกว่ามากกว่า4ดาวเอามาเรียงกัน5จังหวัดนะครับปรากฏว่านครปฐมมาเป็นอันดับแรกนะครับ เดี๋ยวขอสไลด์แรกก่อนนิดหนึ่งนะครับถอยไปนิดหนึ่งนะครับ เป็นอันนี้แรกเลย อันนี้เป็นตึกเนี่ยนะฮะนครปฐมเนี่ยครับขึ้นมาเป็นอันดับต้นเลยนะครับ แล้วก็อันดับถัดมาอันดับที่2คือระยองนะครับระยองนี่เคยเจอเหตุการณ์หลายเหตุการณ์เขาก็ใช้ระบบนี้ติดตั้งกันมานานแล้วก็ ดีมากๆเลยนะครับชลบุรีตามมาเป็นอันดับ3อันดับที่4ก็คือนนทบุรีและอันดับ5คือกรุงเทพมหานครนั้นไปดูในรายย่อยๆนะครับไปเร็วๆว่ากิจการกิจกรรมอะไรที่ได้รับเรตติ้งดีที่สุดเอาใช้คำว่าเรตติ้งแล้วกันนะครับที่มากกว่า4ดาว ปรากฏว่าร้านสะดวกซื้อนะครับที่นครปฐมเป็นอันดับ1ร้านอาหารหรือร้านเครื่องดื่มทั่วไปเป็นอันดับ2หน่วยงานราชการอันดับ3ร้านจำหน่ายอาหารอันดับ4โรงเรียนหรือสถาบันการศึกษาเป็นอันดับ5ขอท่านคงความดีนี้กันไว้ดีๆนะครับ ซึ่งระยองก็ร้านสะดวกซื้อก็เป็นอันดับ1หน่วยงานราชการเป็นอันดับ2นะครับร้านอาหารร้านเครื่องดื่มอันดับ3ร้านจำหน่ายอาหารอันดับ4แล้วก็อาคารสำนักงานเป็นอันดับที่5นะครับ ชลบุรีล่ะภาพก็คล้ายๆกันครับสะดวกซื้อร้านอาหารห้างสรรพสินค้าร้านอาหารอื่นๆแล้วก็สำนักงานนะครับนนทบุรี นะครับก็ โอ้ คงไม่ต้องไปพูดซ้ำนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับมีห้างสรรพสินค้าแทรกเข้ามาเป็น อันดับที่4นะครับกับทางอาคารสำนักงานเป็นอันดับที่5นะครับ1 2 3นี่คล้ายๆเดิมนะครับ แต่ว่าอันดับที่5มาดูที่กรุงเทพมหานครครับที่ผมทึ่งคือสะดวกซื้อนี่ซ้ำๆไปรถเมล์ครับ รถเมล์ขึ้นมาเป็นอันดับที่3ต้องขอบคุณทางผู้ประกอบการรวมถึงคสมก.ที่ทำทางด้านนี้และท่านดูแลคนของท่านอย่างดีนะครับเรตติ้งถึง71เลยนะครับนี่คือสิ่งที่ เราชื่นชมและอยากให้ทุกๆท่านได้ช่วยกันชื่นชมแล้วก็ทำคะแนนให้ดีๆกันไปนะครับ ส่วนหมอชนะ ที่มีประเด็น เป็นข่าวคราวขึ้นมาแล้วท่านรัฐมนตรีว่าการก็ได้ หลายสื่อเขาบอกว่าสยบข่าวกันไปแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของการบริหาร